ท่านผู้ชมนี่ก็คือผักที่เราไปเก็บมานะคะ อันนี้จะเป็นกระเพรานะคะ เห็นไหม อันนี้เป็นกระเพราลวกนะคะ แล้วก็จะมี <coughs> ถั่วนะคะ เราก็สามารถลวกได้ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามะเขือนะคะ แล้วก็ต้มน้ำใส่เกลือหน่อยนึงนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะได้เอาผักบุ้งลงนะคะ เดี๋ยวเราต้มตัวนี้ก่อนนะ เราไม่ต้องต้มจนมันอันนั้นมากให้เขียวๆพอแต่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชม โอเคได้แล้วตัวนี้ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมอร่อยเหาะแล้วนะคะ โอเค ใส่จานเลยค่ะ นี่คือผักบุ้งนะคะ ท่านผู้ชมใส่เลย เห็นไหมคะ ส่วนผักบุ้งเราแค่ลวกเฉยๆนะคะ ไม่ต้องให้เขาสุกมากนะ พอให้แต่ <coughs> ให้เขาคงไว้ซึ่งความเขียวเนาะ ก็จะทานกับพริกป่นนะคะ พริกที่คุณแม่กำลังจะปรุงอยู่นะคะ นี่คือผักบุ้งน่าทานมากเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าทานแบบนี้ได้ก็จะเป็นทำให้ร่างกายของเรานะคะ ได้ขับเชื้อโรคออกมา แล้วก็ได้ขับสารพิษออกมานะคะ สีเขียวกินแล้วอายุยืนค่ะท่านผู้ชม